จิ๋วป่วนจอ
อะไรของนายเนี่ยเบส
พี่นั่นแหละอะไรอู้เอาไปเลย ใจลอยอยู่นั่นแหละ
ใครลอยพี่เหรอ
ใช่
มั่วแล้วแล้วถ้าจะลอยอะนะก็เองวันนี้แหละไปทำอะไรมา เนี่ย ไปตกถังแป้งที่ไหนมาฮะ
จริงด้วย งั้นผมขอไปล้างหน้าก่อนนะ
เดี๋ยว เดี๋ยววันเนี้ยพี่จะไปธุระนะพี่ไม่อยู่ร้านเดี๋ยวพี่ฟ้าใสอ่ะจะมาเฝ้าร้านแทนอย่าดื้อนะเข้าใจเปล่า
ฟ้าใสแฟนพี่อะดิ
มั่วอะไรแฟนอะไรไปเลยไป
มันไปล้างหน้าแล้ว
เออรีบไปล้างเลย ไปเลย
ตอนอะไรก็เป็นไปได้
โอ้ยร้อน ร้อนมากๆ โอ้ยร้อนมากๆมากๆมากๆโอ้ยร้อนมาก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  ร้อนเหรอ เออร้อน
โอ้ย ร้อนมาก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 
พ่อ
ขอโทษทีจ้ะแม่ค้าคนเนี้ยที่อยากมีส่วนร่วมกับลูกค้าก็เท่านั้นเอง
แม่ค้า
คะ
แม่ค้า
ว่าไงคะ
แม่ค้า
ว่ายังไงล่ะคะ
ไม่ได้เรียก
อ่ะ แล้วที่พูดแม่ค้าแม่ค้าเนี่ยแปลว่าอะไรล่ะคะ
พวกเราแค่สงสัยว่าพี่หยวนหายไปไหนอะค่ะ
อันนี้หาพี่หยวนหรือหาเศษตังคะ
เศษตังค่ะ เอ้ย รอเล่นค่ะหาพี่หยวนสิคะปกติร้านนี้ พี่หยวนเขาเป็นคนขาย แล้วนี่พี่หยวนไปไหนหรอคะ
อ๋อ พี่หยวนอะเขาเซ้งร้านนี้ให้พี่กันแล้วธุรกิจพี่เขาอะเยอะแยะก็เลยไม่มีเวลามาดูพี่กันอะเขาอยากเริ่มต้นทำกิจการเป็นของตัวเองก็เลยมาลองทำต่อพี่หยวนดูจ้ะส่วนพี่อะชื่อฟ้าใส มาเฝ้าร้านนี้แทนพี่กันจ้ะ
และเจ้าเสือตัวนั้น มันก็ค่อยๆย่องมาหลังกระต่ายตัวน้อย มันมองซ้าย มองขวา พอทีนี้มันไม่เห็นนักล่าตัวอื่นอยู่ตรงนั้น มันกระโจนอ้าปากงับเจ้ากระต่าย แต่ มัน สะดุดหินหน้าเลยทิ่มลงโคลนซะก่อน เป็นไงเป็นไงฉันเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีไหม
โหเสือมาอย่างเท่ดันมาสะดุดซะงั้น
นั่นดิลุ้นแทบตาย
เนี่ยพวกเธอมาโม้อะไรกันหลังร้านฉันเนี่ย
เพิ่งมาช่วยพี่สามวันเองอยู่คอร้านฉันซะแล้ว
ถึงวันที่ฉันเป็นบาริสต้าชื่อดังนะ พวกเธอมาเรียกฉันก็ไม่หันหรอก
เบส เบส เบส
อะไรเล่า
เอ้าก็หันนี่
อูก็มันยังไม่ได้เป็นบาริสต้าดิ เออแล้วพวกเธอมาโม้อะไรหลังร้านฉันเนี่ย
ก็เรื่องการบ้านครูเมธีอะ ที่เขาถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรยายคนเนี้ยเนี่ย บอกว่าอยากเป็นนักเล่าเรื่อง
เธอทำได้ดีแล้วจะเก่งไปหมดตอนนี้เลยหรือไงไม่เผื่อตอนโตเลยเหรอ
คุณอะพูดดีแล้วแต่ว่าคุณทำการบ้านยัง
อืมยัง
ปาโถ
โอ๊ยลุก ถอนหายใจจนจะจมลงไปกับเก้าอี้ละ
เอาพี่มีอะไรเหรอคะ
ก็พี่อะเห็นเราสองคนนั่งถอนหายใจอยู่นั่นแหละ เหมือนโลกจะถล่ม น้ำร้านพี่ ไม่อร่อยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะแต่เราต้องทำการบ้านส่งครูหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไร
แล้วเราก็กุ้มใจ
ทุกทน
มืดมน
ห่อเหี่ยว
โอ๊ย พอ ขืนพูดไปมากกว่านี้พี่จะร้องไห้แน่
แล้วพวกเราจะเขียนอะไรส่งครูดีเหรอพี่
ต้องส่งวันไหนอะ
ก่อนปิดเทอมน่ะ
อืมก็ยังพอมีเวลานะ
แล้วถ้าถึงตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเราอยากเป็นอะไรล่ะคะ
คำถามที่ว่า ฝันอยากเป็นอะไรอะ มันอาจจะยากเกินไป
ยากเกินไป
ก็เริ่มจากคำถามง่ายๆอย่างเช่น เราชอบอะไรดีกว่าไหม
ชอบ
ชอบอะไร
นั่นสิ
ชอบอะไร
ชอบอะไรอะ
ให้ทายว่าผมอยากเป็นอะไร
เสื้อ
ไม่ใช่
แล้วตกลงนายอยากเป็นอะไรอ่ะ
อยากเป็นพิธีกร
ใช่
แต่ ฉันไม่อยากเขียนหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าฉันยังพูดไม่คล่องเลยอ่ะแล้วฉันจะเป็นพิธีกรได้ยังไงอ่ะ
ฉันก็เล่าเรื่องไม่เก่งคงเป็นนักเล่าเรื่องไม่ได้
ส่วนฉันก็แสดงไม่เป็นคงเป็นนักแสดงไม่ได้
ก็พวกเธอนั่งห่อเหี่ยวเป็นเกี๊ยวเน่าเกี๊ยวบูดอยู่ได้ เหมือนคนฝันร้ายไม่ยอมตื่นอ่ะ
ก็แล้วมันจริงไหมล่ะพวกเราจะไปเขียนส่งครูได้ยังไง
แล้วพวกเธอลองฝึกฝนดูหรือยังล่ะ ถ้าพวกเธอชอบมันจริงๆอ่ะ เธอก็ต้องลองฝึกฝน อดทน และพยายาม วันหนึ่งเธอก็จะได้ไปถึงฝันไง
อ๋อ It's true นายพูดถูก
และอีกอย่างนะ แทนที่พวกเธอจะมานั่งห่อเหี่ยวอย่างเงี้ย เอาเวลาไปทำสิ่งที่เธอชอบดีกว่า
ฉันก็อยากทำ อยากฝึกในสิ่งที่ฉันชอบเหมือนกัน
แต่จะไปที่ไหนดีล่ะ
พวกเธอไม่ต้องไปไหนไกลแล้ว มากับฉันนี่
อยากเป็นอะไรอ่ะ
แล้วเธอชอบอะไรล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เราไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม ก็ไม่ต้องไปไหนไกล
ไม่ต้องไปไหนไกล
ก็ที่นี่แหละ
ที่นี่ ร้านกาแฟเนี่ยนะคะพี่
ที่เนี่ย เป็นร้านกาแฟวิเศษต่างหากล่ะ
วิเศษ
อาบาคาราบาโตมาเปียงเพียง
ไหนล่ะคะ ไม่เห็นมีตัวอาลาดินออกมาเลย
นั่นน่ะสิ
โอ๊ย ไม่ใช่แบบนั้น พี่หมายถึงว่าชั้นล่างอ่ะ มันอาจจะเป็นร้านกาแฟ แต่ข้างบนอ่ะ มันเป็นสถานที่พิเศษที่ให้ทุกคนอ่ะ ได้มาฝึกฝนสิ่งที่ชอบ แล้วก็ค้นหาสิ่งที่ตัวเองอยากเป็นไง
แล้วพี่จะรออะไรล่ะคะ
พี่ช่วยพวกหนูพาไปที่นั่นหน่อยได้ไหมอะนะหนูขอร้อง
นะพี่นะ
นะ
ได้สิ
พี่ๆมาทำอะไรกันเหรอคะ เบสกับพี่ฟ้าใสอ่ะเขาพาพวกเรามาดูห้องนี้แหละ
พวกเธอรู้ไหม ว่าห้องเนี้ยมีชื่อด้วยนะ
จริงเหรอ แล้วชื่อห้องนี้คืออะไรอ่ะ
ลำไยล้อเล่น
อ๋อ แล้วไป พี่หรือว่าห้องนี้ชื่อว่าหมูเด้ง
ล้อเล่น
ห้องนี้ชื่อบลึกบลักอักอักล้อเล่นน่ะ
บอกเพื่อนๆไปสิเบสว่าเราอะตั้งชื่อห้องนี้ว่าอะไร
ห้องเนี้ยชื่อว่าอะไรก็เป็นไปได้
พวกเราอะทำห้องเนี้ยให้ทุกคนอะมาฝึกร้อง เล่น เต้น ซ้อมการแสดง อยากทำอะไรก็ทำอะไรก็เป็นไปได้ เชื่อสิ
เอ้าพวกเธอมาทำอะไรกันนะ
พวกเราก็แค่อยากรู้ว่าเธอทำอะไรอยู่อะ
เห็นตั้งหน้าตั้งตา
เห็นตั้งขาตั้งแขน ไม่มีจ้าฉันแค่พูดไปเรื่อยน่ะ
ไม่มีอะไรหรอกฉันแค่เขียนว่าอยากลองทำอะไรบ้างที่ห้องอะไรก็เป็นไปได้อะ
จริงปะ เฮ้ยเขียนอะไรเยอะจัง
นักเต้น พิธีกรไหม
เออฉลาดมาก
อยู่แล้ว
ไปตกถังแป้งที่ไหนมาฮะครั้งหน้าพี่ขอเวอร์กว่านี้นะ
เคเคเฮ้ยมันก็ล้างไม่ออกสิพี่
พวกเรามืดแปดด้าน
ทั้งทั้งที่ร้านพี่ก็ไฟสว่างดี
ให้ถ่ายว่าผมอยากเป็นอะไร
ช้าง
แบน ไม่ใช่ แมว
เมียว
ไม่ใช่
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group.